จะตามล่าหาบิ๊กไบค์กันนะครับผม นี่ นี่ครับ เอามาดู นี่คืออะไรครับ Honda VFR 1200X ครับ ทรง Touring แล้วก็นี่ BM รุ่นนี้อีกแล้วครับ โชว์เครื่อง เครื่องโคตรใหญ่เลย ก็ มีปะวะ จะมีอีกไหมเนี่ย ข้างหน้า มีปะวะ
น้ำมันเหลือ34พอไหมเนี่ยพอแหละ
พี่ก็ลืมเติมน้ำมันมาเลยเนี่ย ฝั่งนู้นไม่น่ามีแล้วเนาะ เฮ้ย ข้างล่างคาวานี่หว่า อ๋อ เราเดินกลับไปฝั่งนู้นไหม
บอลน้ำมันเหลือ
เรียบร้อยแล้วพี่เติมไปแล้วน้อง ตอนพี่ไปซ่อมรถพี่เติมมาเลย
นี่ครับ
รถพี่หน้าเละเลยตอนแรก กูไป
นี่อะไรเอ่ย
ขับลง
ยามาฮ่าครับ
เขาให้หน้าลงเลย น็อตหลุดเลย
SR 400 ลักษพงษ์ทีวี <laughs> ใช่ใช่ นี่ครับ ฝากถึง channel ลักษพงษ์ทีวีครับ รถโดนขโมยมาจอดอยู่นี่ <laughs> ล้อเล่น
เนี่ยรถซ่อมเสร็จแล้วเอามาขับได้พี่
ซ่อมเสร็จแล้วก็อย่ากำเบรกหน้าเยอะนะ
เบรกกระทันหัน กิ้งเลย
โอ้ยสวยนะเนี่ย
แต่งยากอะทรงแบบ
สายเขียวเลยกระเป๋า <laughs> สายเขียวสายเขียว นี่ครับ สูงเท่าไหร่ขับได้คันนี้ โคตรสูงเลย
เป็นฝรั่ง
ผมน่าจะถึงนะ
ฮะ 170ไม่น่าถึงปะ
ผมน่าจะถึงนะ
สูงเท่าไหร่นะ
ผม190
โห190
สบาย ผมถึงทุกคัน
ดูขาตั้งเลย
โอ้โห
โคตรสูงเลย ฮะ
ขาตั้งเป็นเด็กช่างเลย
จริงๆพี่อยากรีวิวคันนี้มากเลยแบบว่า คือสูงไม่ถึงแต่ก็ขับได้บ้างอะไรกระโดดขึ้นเอา
เนี่ยพี่เอาขาไว้อีกข้าง
ก็ยืนแบบโอ้โห แล้วตรงนี้เข้ากรุงเทพนี่แบบว่า เข็นดีกว่ามั้ง
จานเบรกเท่มากเลย
เฮ้ยจานเบรกเหรอ เฮ้ยจานเบรกมันเป็นพลาสติกป่ะเนี่ย
ต้องบิดไปก่อนแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่
เหล็กป่ะ
อยู่ข้างในพี่อยู่
เฮ้ยจานเบรกซ่อนอยู่ด้านใน
เหรอ โหหลอกนี่หว่า
มันเป็นการ กันเฉยๆมั้งพี่
อ๋อ แต่เราก็ว่ามันเหมือนพลาสติก
ขึ้นเขาคันเดียวสบายเลย
โอ้โห
มันยกล้ออะไรดี
โอ้นี่ถ้ายกล้อนี่สงสัย
ผมเห็นรถพี่ชัยด้วย
ฮะ
พี่ชัยรถซิ่งเป็ด
ใครเหรอ
พี่ชัยที่ พี่เด่นรู้จักไหม
ที่เอาแลมโบไปวัดกับ
อ๋อของที่เบนซ์นะ
เขาจอดข้างเกียร์
คันเดียวด้วย โดดเลย ลองดูคันเดียวโดด
นี่ Hypermotard ครับ939
อะไรเนี่ย939
ชอบตัวนี้มากเลย
เสียงมันไม่เล้าเลย
มันเป็นรถสองสูบที่แบบเสียงแบบน่ากลัวมาก
นี่ครับ Triumph หมดแล้วครับนี่พาเดินห้างนะวันนี้ โอ้ยด้านนู้นก็มีว่ะ อ๋อหอมจริงๆครับ สดชื่น นี่เราย่อเอ็นฟิลนะครับ ไม่ได้เดินไปถ่าย เดี๋ยวค่อยเดินมาเราไปทางนี้กัน นานๆจะเดินถ่ายคลิปในห้างนะครับ <coughs> โอ้ ข้างบนผมไม่มีรถแล้วมั้ง มาอีกตัวครับ Ducati ครับผม Monster นี่ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็น Ducati Monster เนาะว่าปะ น้อยมากเลยอะ
ที่ไปที่ศูนย์เนี่ยมีให้เลือกเลย
เดี๋ยวนี้พี่ไม่เห็นแบบน้อยเห็นน้อยมากเมื่อก่อนนี้เยอะเลยอะ
821เลย
นี่หล่อเลย Z1000 นะครับ
บอกว่าตัว848เริ่มผลิตเลย
สวยอะ Z1000
แต่ผมว่าหน้า Z800 ดุกว่า
ใช่
อันนี้มันยืดๆใช่ไม่สวยหน้า Z800
Z8 กับ Z8 กับ Z1000 รวมกันกลายเป็น Z900 หน้า
หน้ามันคนละ
ฝั่งนู้นก็มีรถอีกคัน อ๋อยามาฮ่าอยู่นี่ครับ ข้างบนไม่มีละ ฝั่งนู้นมีเปล่าวะไม่มีแล้วนะครับ ไปฝั่งนี้ดีกว่า วันนี้เราจะพามาซื้อของในห้างนะครับ ไม่รู้จะไปไหน นี่ครับ มาอีกคัน ฮาร์เลย์เดวิสัน จริงผมว่ารถมันน้อยไปหน่อยนะ แต่ว่าพื้นที่อาจจะไม่พอก็ได้ ก็เดี๋ยวเราออกไปเดินหน้างานกันดีกว่า เดินในห้องแอร์มาเยอะแล้ว590,000ครับ ตัวนี้ Triumph โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องลูก ออก channel อย่าร้องลูก เบนารีมาอีกแล้วครับ โอ้เสียง นี่รอบตัดเลย แลดู นี่ครับ ไทเทเนียมครับ เบนารีรุ่นไทเทเนียมตัวนี้จะคล้ายนั้นเนี่ยนี่ไงปุ่ม power ปุ่ม power
ที่เขาบอกว่ากดแล้วเป็นเปิดเลยใช่ไหม
ใช่กดแล้วเปิดเลย ในตัดอะไรเงี้ย ตัวนี้จะคล้ายกับตัวนั่นแหละ CR 1130ไอ Century ใช่คล้ายกันเลย
โอ้ย
เหมือนกันเลยก็ว่าได้เนี่ย
แต่นี้ไม่ใช่ limited ใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ limited ถ้า limited เบาะจะเป็นสีส้มอ่อน
ปลายไทเทวะเนี่ยบอล บอกว่าตอนนั้นนะ ปลายจริงๆไทเท
เข้ามา ผมก็เปิด
ข้างในก็ไทเท
ขึ้นมา ขึ้นมาครึ่ง
อันนี้เดี๋ยวเราจะโดเอง ไปนะครับ
นะครับ
เอา
หมดละ ไปไหนกันต่อดี
ช้าช้าช้า